ไปสอบ อืม นะคะสำหรับใครที่อยากได้อะไรที่เห็นผลชัดเจนเลย กินแล้วรู้เรื่องเลยนะคะก็คือตัวนี้ น้องไฟเบอร์ของหนูนะคะ ไฟเบอร์ของหนูคือ ชงแล้วดื่ม ตื่นมาแล้วขี้เนาะ ชงแล้วดื่ม ตื่นมาแล้วถ่าย ถ่ายง่ายถ่ายคล่องถ่ายฟูถ่ายสะดวก มีส่วนผสมของโปรไบโอติกนะคะโปรไบโอติกช่วยในเรื่องของลดบวมลดโซเดียมใครกินอะไรที่แบบเอ่อปลาร้าผงชูรสใดๆ น้ำอัดลมเบียร์เหล้าทุกอย่างที่เป็นโซเดียมแล้วบวมรู้สึกว่าโตบวม เด้อทุกคนตัวนี้ครับออกมาเบิดหรือสายหมูกระทะชาบู หรือสายเนื้อสายก้อยสายลาบหนักท้อง กินเข้าไปแล้วท้องอืดนะคะตัวนี้ ซอยได้ทุกคน ถ้าด่วนเลยผู้ใดที่แบบว่าสามมือบ่ขี่สี่มือบ่ขี่ เริ่มแบบว่ามักหมุมแล้วมีกินปากกินโต ออกมาทั้งกินปากออกมาทั้งกินโต ถ้าด่วนเลยค่ะตัวนี้เจอเลยซองหนึ่งรูเรื่องหนึ่งแพ็คมีสามซองแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเทสนะ หนึ่งแพ็คมีสามซองแบบนี้ค่ะพี่ๆที่เข้ามาใหม่เนาะคนที่ สั่งไปแล้วแล้วกลับมาสั่งซ้ำหรือพี่ๆแม่ๆที่เป็น เอฟ ซี ที่ดูทุกวันอยู่แล้วอย่าเพิ่งเบื่อนะคะขออนุญาตเล่าสรรพคุณใหม่ซ้ำๆเดิมๆทุกวันมีใครเบื่อไหม <laughs> สิ้นเดือนจะไปเที่ยวลาวมีเที่ยวไหนเด่นๆไปเมืองเฟืองค่ะไปวังเวียงนะคะวังเวียงก็สวยมากเดี๋ยวรอบหน้าก็จะพาแม่ไปวังเวียงวังเวียงคือดีเหมือนกัน วังเวียงก็จะแบบธรรมชาติมาก เมืองเฟืองก็ดี นะแต่วังเวียงก็ของกินดีอู้ทุกอย่างกับข้าวมันอร่อยมากทุกคนไปกินแต่บอกฮุงเด้อแต่มันก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องแบบหาพอร้านที่มันแซ่บนะมาทุกคน อืมอ่ะบอกต่อก็คือไฟเบอร์เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งแพ็คนี่มีสามซองมันสิมีรสพุ้นสตรอเบอรี่แล้วก็เมลอนค่ะทุกคนเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันสิได้เสียค่าส่งร้อยห้าสิบอืมซึ่งมันก็สิบ่บ่ได้คุ้มมื้อนี้หนูจัดโปรให้สามแพ็คสองเก้าศูนย์สิตกห่อละแค่เก้าสิบหกบาทได้เป็นทั้งเบิดเก้าซอง ส่งฟรีสองเก้าศูนย์ส่งฟรีไฟเบอร์เนี่ยกินไปเลยซองแรกค่ะทุกคน กินขึ้นนี่มื้อเช้ามาขี่เลยอันนี้ว่าต้องถ่ายเห็นผลอย่างทั้งสิ้นก็คือเห็นเลย แต่เรื่องนอนอลดนะฟังดีๆเรื่องนอนอลดแล้วแต่บุคคล ที่หนูพูดคำนี้เพราะอะไรล่าสุดนะ หนูอัดคลิปเอ่อกินข้าวเปียกลงปักตะกร้าได้ขายออกหลายสองวันสิบออเดอร์นี่แหละ ปิดตะกร้าหนูว่ะว่าหนูว่าวัน ขายสินค้าเกินจริงว่าซั่นเอา ก็เลยแบบเออมันหักคะแนนพร้อมหนึ่งคะแนนเด้ก็เลยแบบโอ้บ่บ่ไปแต่ลงคลิปนั่งไล่เอาดีกว่าถ้าขนาดนั่งไล่มันก็ยังปิดแต่มันก็ยังหักคะแนนหนูอะ พี่เบื่อ ไม่เบื่อค่ะกินดีมากกินทุกวันขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคือที่หนูทำออกมาสามรสพุนสตรอเบอรี่เมลอนเพราะอะไรรู้ไหมคะพี่พี่เพราะว่าตัวจริงอยากเห็นไหมตัวจริงตัวจริงเพิ่งเสร็จมาได้สามวันหนูถือไปลาวด้วย ทุกคนถ้าใครติดตาม TikTok เนี่ยจะเห็น ว่า ใน TikTok อะเริ่มมีแหละทั้ง TikTok หนูช่องสำรองช่องอาโล่ช่องแป้งนะคะก็จะเห็นว่าเราถือตัวจริงกันแล้วเนาะแต่เรายังไม่ได้เปิดขายนะคะเพราะว่ายังมีบางคนที่ยังไม่ได้ลองตัว test นะยังมีบางคนที่จะยังมาสงสัยว่ารสชาติไหนอร่อยกว่าคะให้ลองเองเลยค่ะพี่ๆลองเองเลยว่าพุนสตรอเบอรี่หรือว่าเมลอนอร่อยเพราะตัวจริงจะออกมาแบบนี้นะคะคือแนะนำนะใครจะกดกดตอนนี้เลยโปรสองเก้าศูนย์โปรสองเก้าศูนย์ได้เก้าวันโปรสองเก้าศูนย์กินได้เก้าวันนะคะหรือใครที่ไม่ได้ไม่ได้อยากกินทุกวันแนะนำว่าควรจะดีท็อกลำไส้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเพื่อเป็นการดีท็อกลำไส้บางทีเราบอกว่าเราอุ๊ยฉันเป็นคนถ่ายทุกวันฉันเป็นคนขับถ่ายง่ายขับถ่ายทุกวันอยู่แล้วแต่บางคนทุกคนขามันยังมีอุดตันนะมันไม่ได้ออกหมดตัวนี้ไปช่วยล้างค่ะช่วยล้างให้ออกหมดออกเป็นรวงใยไม่ออกเป็นน้ำไม่ปวดบิดกินตัวไหนมาแล้วทรมานกินตัวไหนมาแล้วปวดบิดมากๆนะคะตัวนี้หนูการันตีเรื่องไม่ปวดบิดค่ะแล้วก็ไม่จูดจัดระหว่างวันไม่ได้ถ่ายเป็นน้ำไม่ได้ถ่ายท้องเสียนะคะถ่ายโล่งถ่ายง่ายถ่ายสบาย ทำไมหน้าพี่ย่าขาวจังใช้ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้ก็แบรนด์ของตัวเองค่ะเป็นเซรั่มสิวนะคะเซรั่มสิวหน้าใสสองเก้าศูนย์เลยค่ะกินแล้วนอนอลดสองกิโลแล้วค่ะอ่ะอันนี้คือรีวิวจากพี่ๆของจริงนะคะเรื่องนอนอลดบางคนนะบางคนเฉพาะบางคนรีวิวมาเจ็ดแพ็คเจ็ดโลก็มีรีวิวมาสามแพ็คลงไปสองโลก็มีแล้วแต่คนนะคะเซตสองเก้าศูนย์ก็แล้วแต่คนว่าจะลงกิโลบางคนมันแล้วแต่ว่าใครสะสมของเสีย เยอะหรือมากกว่ากันเออ บางคนก็แต่หนูบอกเลยว่า กินเยอะน้ำหนักไม่ขึ้น กินเยอะนอนอไม่ขึ้นเพราะกินเยอะเราโดนเอาออกอย่างน้อยเรากินเยอะแล้วเราได้เอาออกยังไงก็ไม่ขึ้น เอ่อทริปลาวเนี่ยเป็นทริปที่กินเยอะมากแต่หนูแจกไฟเบอร์ให้ทุกคนหนูบอกเลยอ่ะนี่คือตัวจริง อันนี้คือเมลอน อันนี้คือพุนนะ แล้วตัวนี้คือสตรอเบอรี่ และสามรสนี้นะคะพี่ๆสามรสชาตินี้นะ ทุกคนจะได้ไปนะในหนึ่ง ในหนึ่งแพ็คนี้ได้เอาไปชิมกันแบบ ราคาที่ดีมาก ราคาคือคุ้มมากเพราะเพราะยังเป็นตัว test อยู่ แต่สามกล่องเนี้ยจะเป็นอีกราคาหนึ่ง เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ลองนะคะ แล้วอยากลองเนาะจะได้รู้ว่าตัวเองชอบชอบชอบรสชาติไหนตัวจริงออกมาจะได้สั่งถูกนะคะพี่ๆแล้วจะได้รู้ว่าหนูโกหกหรือเปล่าในสิ่งที่หนูพูดว่าไม่ปวดบิด ไม่ถ่ายเหลวไม่จูดระหว่างวัน นอนอลดจริงไหม มีคอมเมนต์มาว่านอนอลดเนี่ยลดจริงหรือเปล่า ลดบวมลดโซเดียมได้หรือเปล่านะคะวันนี้อยากให้ลองนะคะพี่ๆอยากให้ทุกคนกดลองกัน กดลองกันได้เลยนะคะส่วนใครที่เป็นสิวหรือมีรอยดำรอยแดงจากสิวเป็นสิวอุดตันเป็นสิวผดสิวผื่นสิวฮอร์โมนขึ้นนะคะสั่งตัวนี้ไป ลองเหมือนกันค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันถ้าไม่เห็นผลเลิกใช้ไปค่ะแต่ถ้าสิวยุบสิวดีขึ้นมารีวิวให้ด้วยแค่นั้นเองพี่ๆราคามันไม่ได้สูงสามร้อยเก้าสิบบาทเสียดายมากเมื่อวานนี้นะคะเมื่อวานนี้ใครกดไม่ทันคือหนูให้สามร้อยตะกร้าเนาะมันก็มีคนกดทันบ้างไม่ทันบ้างเพราะคนดูเป็นพันเมื่อวานนี้ คนดูเป็นพันเมื่อวานนี้นะคะหนูให้สามร้อยตะกร้าก็คือตะกร้าหมด ตะกร้าหมดนะคะตัวนี้นะเมื่อวานให้สามเก้าเก้าแถมกันแดดไปใช้แบบฟรีๆ คุ้มไม่ไหวกันแดดหลอดละสองร้อยเก้าสิบแต่แถมไปเลยเมื่อวาน หอมอร่อยทุกรสจริงๆใช่ค่ะบางคนชอบทุกรสค่ะซึ่งหนูมีโปรสามรสให้ หนูมีโปรสามรสให้ด้วยใครเอาสามกล่องมีโปรให้แต่เดี๋ยวฟังโปรทีหลัง หนึ่งกล่องราคาจะอีกราคาหนึ่ง นะคะแต่ถ้าใครเอาสามกล่องสามรสชาติหรือคะรสได้ หรือใครชอบสองรสก็คะรสได้เดี๋ยวมีโปรให้อีก เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันปลายเดือนนะคะพี่ๆปลายเดือน แต่หนูจะจัดโปรให้อีกรอบหนึ่งก่อนจะปล่อยตัวจริง หนูจะจัดโปรตัวเทสให้อีกหนึ่งรอบก่อนจะปล่อยตัวจริง ซึ่ง ไม่รู้ว่าวันไหน เพราะฉะนั้น